ดีพอดี บ้านกุดแข่นี่ นี่บ้านกุดแข่นี่ โอ้ย เบื่อเลย ดีเอ้ย เทื่อที่สี่เลย ฮากอยู่ป้ายร้านบ้านกุดแข่อย่างดี นี่ดิ เห็นว่าป้ายบ้านกุดแข่นี่นะ นี่ กุดแข่เด้อเนี่ย กุดแข่เด้อเนี่ย ป้ายร้านบ้านกุดแข่เด้อดิ แต่ว่ามันมีป่าหญ้าบัง เบิ่งเด้อ เทื่อที่สี่เด้อ ถึงโด ถึงโด เป็นจังได๋สม แต่เก่าผู้อื่นเขากินละควายแข็ง อันนี้กินละควายตายฮากแตก โอ้